คนส่วนมากรู้ว่าสัญญาณที่สามารถข้ามถนนได้จะเป็นไฟสีเขียวสว่าง พร้อมรูปคนตัวเล็กๆใช่ไหม แต่ไม่ใช่ในญี่ปุ่นนะสิ หากคุณข้ามถนนในญี่ปุ่น จะต้องรอสัญญาณไฟสีเขียวรูปกระต่าย ที่มีชื่อว่ามิฟฟี่ ซึ่งเป็นสิ่งสร้างสรรค์จากดิกบรูนานักเขียนหนังสือเด็กชาวดัช แล้วเจ้ากระต่ายน้อยนี้มาเป็นสัญญาณไฟข้ามถนนได้อย่างไรล่ะ แล้วเจ้ากระต่ายน้อยนี้มาเป็นสัญญาณไฟข้ามถนนได้ยังไงล่ะ คำตอบนั้นง่ายมาก เพราะมิฟฟี่มีลักษณะคล้ายกับฮัลโหลคิตตี้ตัวการ์ตูนที่คนญี่ปุ่นหลงรักนั่นเอง คุณเคยลองใช้เครื่องนวดศีรษะ ซึ่งช่วยในการคลายความเครียดและบรรเทาอาการปวดหัวหรือเปล่า มันเจ๋งใช่ไหมล่ะ แต่ในญี่ปุ่นคุณสามารถหาเครื่องนวดไฟฟ้าที่มีรูปแบบสร้างสรรค์ในลักษณะของปลาหมึกยักษ์ที่มีหลากสีสัน ว้าว ขอให้ฉันสักสองเครื่องสิ โดยส่วนใหญ่แล้วเวลาไปคาเฟ่หรือบาร์คุณมักจะหาเก้าอี้นั่งใช่ไหม ตอนนี้คุณอาจจะเกิดคำถามกับฉัน พูดเรื่องอะไรน่ะ ถ้าไม่อย่างนั้นจะให้ฉันไปนั่งที่ไหน ก็บาร์ในญี่ปุ่นนั้นเก้าอี้จะมีลักษณะไม่สูง นั่งสบาย มีที่วางแขน ซึ่งถ้าหากมีความพยายามมากพอ คุณสามารถเอนกายนอนบนเก้าอี้นี้ได้เลยล่ะ เฟอร์นิเจอร์ชนิดนี้เรียกว่าอิซากายะ โดยชื่อนี้ได้มาจากชื่ออย่างไม่เป็นทางการของผับในญี่ปุ่น ซึ่งเป็นสถานที่ที่คุณสามารถหาเก้าอี้เหล่านี้ได้
มันตั้งอยู่เหนือถังพักน้ำสุขภัณฑ์ ไอเดียนั้นเรียบง่าย ก่อนอื่นให้คุณล้างมือที่อ่างล้างมือ จากนั้นน้ำในอ่างล้างมือจะตรงไปที่ถังพักน้ำ และในที่สุดคุณก็กดชักโครก เมื่อคุณทำธุระเสร็จ ดังนั้นคุณจะประหยัดน้ำโดยใช้ซ้ำสองครั้ง คุณดีใจใช่ไหมล่ะ ที่มันไม่ได้ทำกลับกันไม่ใช่หรอก มายองเนสที่ญี่ปุ่นไม่ได้มีสูตรหรือส่วนผสมพิเศษอะไร แต่พวกเขาไม่ได้กินมายองเนสกับสลัด เนื้อ หรือแซนด์วิช ในประเทศญี่ปุ่น คนมักจะใช้มันเป็นท็อปปิ้งไอศครีมหรือแพนเค้ก อืม ช็อกโกแลตซันเดย์กับมายองเนส ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้ว ในวัฒนธรรมญี่ปุ่น การงีบหลับในที่ทำงาน หรืออิเนมุริ เป็นการแสดงออกถึงการเป็นคนที่ทำงานหนัก นั่นเป็นสาเหตุที่อิเนมุรินั้นเป็นเรื่องปกติ และไม่มีใครคิดว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดี บางคนถึงขนาดแกล้งทำเลยล่ะ คุณสามารถไปดูได้ที่ชั้นใต้ดินของห้างสรรพสินค้าโมเระ ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองคาวาซากิ บันไดเลื่อนมีเพียงแค่ ห้า ขั้น และสูงเพียง สามสิบสาม นิ้ว นั่นเป็นก้าวเล็กๆสำหรับมนุษย์นะ โอเค การกินอาหารกระป๋องอาจฟังดูไม่อร่อยสำหรับคุณ แต่มีร้านอาหารมากมายทั่วประเทศที่เสิร์ฟเฉพาะอาหารกระป๋องเท่านั้น และเป็นที่นิยมมาก เนื่องจากลูกค้าสามารถเลือกอาหารได้ถึง สามร้อย รายการจากทั่วทุกมุมโลก หมู่บ้านนาโกโระเคยมีประชากร สามร้อย คน แต่ปัจจุบันมีผู้อยู่อาศัยน้อยกว่า สี่สิบ คน ซึคิมิ อายาโนะ ศิลปินท้องถิ่นได้ทำตุ๊กตาขนาดเท่าคนจริงกว่า สามร้อย ตัว ซึ่งส่วนใหญ่ดูเหมือนชาวบ้านในอดีต และอยู่ในท่าทางต่างๆ ตัวอย่างเช่น มีห้องเรียนที่มีตุ๊กตาอยู่ในโรงเรียนของหมู่บ้านที่ถูกปิดไปก่อนหน้านี้
ที่ญี่ปุ่นมีการปลูกแตงโมสี่เหลี่ยมด้วยนะ ใช่ และฉันไม่ได้ล้อเล่นด้วย ไม่ได้เล่นคำหรืออะไรทั้งนั้น ในจังหวัดคากาวะ พวกเขาทำการผลิตแตงโมสี่เหลี่ยม ปีละ สองถึงสามร้อย ผล แตงโมเหล่านี้ไม่ได้ถูกดัดแปลงพันธุกรรมหรืออะไรทำนองนั้น พวกเขาทำเพราะว่ามันเป็นรูปทรงที่ทำให้การขนส่งไปยังพ่อค้าปลีกทำได้ง่าย น่าเสียดายที่แตงโมสี่เหลี่ยมส่วนใหญ่ถูกเก็บเกี่ยวก่อนที่มันจะสุก ดังนั้นจึงไม่สามารถกินได้ทันที แต่ถ้าหากคุณซื้อแตงโมสี่เหลี่ยมสักลูกแล้วแล้วก็ สามารถซื้อได้ในราคาที่น่าประทับใจเพียง สิบห้าถึงยี่สิบ ดอลลาร์ พริงโก้ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามทั่วโลกมานานหลายทศวรรษแล้ว อย่างไรก็ตาม หากคุณซื้อพริงโก้ในญี่ปุ่น นอกจากจะได้รับขนมมันฝรั่งแผ่นที่อยู่ในภาชนะทรงกระบอกแล้ว ยังสามารถกินพริงโก้ที่เป็นบะหมี่ได้ด้วย ใช่แล้ว พริงโก้ร่วมมือกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป และคนญี่ปุ่นก็กินมันบ่อยๆซะด้วยนะ โดยปกติแล้วเครื่องชงกาแฟนั้นเป็นอะไรที่ไม่ซับซ้อน มีปุ่มให้กดเลือกกาแฟไม่มาก และเป็นถ้วยกระดาษเล็กๆตามปกติทั่วไป แต่สำหรับในญี่ปุ่น เครื่องชงกาแฟนั้นมีอะไรมากกว่า อย่างแรกมีบริการที่ให้คุณสั่งกาแฟของคุณในแอปพลิเคชันพิเศษ ซึ่งมีตัวเลือกให้เลือกปรุงแต่งกาแฟของคุณได้มากมาย และรับได้ในร้านค้าที่คุณสะดวกที่สุดในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง นอกเหนือจากนั้น คุณจะไม่ได้ดื่มกาแฟในถ้วยพลาสติก หรือถ้วยกระดาษเล็กๆธรรมดา แต่เป็นในขวดหลากสีคุณภาพดี สุดยอด
เป็นเรื่องปกติที่วัฒนธรรมญี่ปุ่นจะหลีกเลี่ยงหมายเลขสี่เพราะถือว่าเป็นเลขแห่งความโชคร้าย นั่นเป็นสาเหตุที่อาคารบางแห่งไม่มีชั้นสี่ร้านค้าจะไม่ยอมขายชุดช้อนส้อมสี่ชิ้น และจำนวนแขกที่เข้าร่วมกิจกรรมบางอย่างจะไม่ใช่จำนวนสี่คนพวกเขาใช้สีฟ้าแทนสีเขียวในสัญญาณไฟจราจร เหตุผลนั้นซ่อนอยู่ในภาษาญี่ปุ่น ในอดีตมีเพียงแค่คำเดียวสำหรับทั้งสองสี เมื่อมีสัญญาณไฟจราจรครั้งแรกในประเทศญี่ปุ่น มันก็เป็นสีเขียวเหมือนที่อื่น แต่สีเขียวนั้นก็ยังคงเรียกว่าสีฟ้า เพื่อทำให้ถูกต้อง รัฐบาลตัดสินใจที่จะใช้สีเขียวที่มีเฉดสีฟ้าที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ โอเคเด็กๆญี่ปุ่นเรียนรู้วิธีทำความสะอาดในโรงเรียนหลายแห่ง เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษา พวกเขาถูพื้นห้องเรียนและโถงทางเดิน ปัดฝุ่นและทำความสะอาดห้องน้ำ ครูเชื่อว่ามันเป็นวิธีที่ดีในการสร้างพลเมืองที่มีความรับผิดชอบนั่งรถไฟท่องเที่ยวซูโดอิเพื่อสัมผัสประสบการณ์การเที่ยวชมที่สะดวกสบายที่สุด รถไฟขบวนนี้มีบ่อแช่เท้าที่ทำจากไม้สนไซเปรส และน้ำที่ใช้เป็นน้ำพุร้อนที่สามารถบรรเทาความเจ็บปวดที่ข้อต่อของคุณได้ ดังนั้นคุณสามารถแช่เท้าและเพลิดเพลินกับทิวทัศน์ที่สวยงามในเวลาเดียวกัน ในขณะที่เดินทางจากนาโกย่าไปยังยูโนะยามะออนเซ็นได้
เมื่อเข้าไปในบ้านที่เกาหลีใต้ คุณอาจจะสงสัยและมีคำถามในใจว่าห้องโถงอยู่ตรงไหน บ้านในเกาหลีไม่มีสิ่งนี้ พวกเขามีแค่พื้นที่เล็กๆ ไว้สำหรับให้คุณถอดรองเท้า และมีทางเดินนำไปสู่ประตูห้องต่างๆ และครัว ห้องน้ำถือเป็นห้องที่ปลดปล่อยจินตนาการของคุณให้โบยบิน ปกติชาวเกาหลีไม่นิยมมีอ่างอาบน้ำ จะมีก็แต่น้ำที่จะไหลมาจากฝักบัวธรรมดา และลงสู่พื้นห้องน้ำโดยตรงเลย
การเรียนรู้พฤติกรรมของผู้คนทั่วโลกน่ะเป็นอะไรที่สนุกมากทีเดียว ถนนทั่วไปในญี่ปุ่นจะไม่มีชื่อ เมืองทั้งเมืองจะถูกแบ่งออกเป็นบล็อก โดยถนนที่ตัดผ่านจะถูกระบุเป็นหมายเลขของแต่ละบล็อก ซึ่งดูเหมือนจะชวนให้งงในตอนแรก แต่จริงๆ แล้วเนี่ยมันง่ายมาก ถ้าคุณจะหาบล็อกให้เจอก่อน ที่เกาหลีเองก็ใช้หลักการนี้เหมือนกัน
คุณอาจไม่เคยได้ยินชื่อนีอูเอ ประเทศเกาะเล็กๆ ที่อยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกใต้ ไม่ไกลจากนิวซีแลนด์ เพราะมีประชากรแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ คน นี่จึงเป็นประเทศ Wi-Fi แห่งแรก และแห่งเดียวในโลก ซึ่งหมายความว่าทุกคนจะได้ใช้ Wi-Fi ฟรี โบโกตาประเทศโคลัมเบีย เป็นบ้านของงานศิลปะกราฟฟิตี้ที่น่าทึ่ง ทุกๆ ปีพวกเขาจัดการแข่งขันสตรีทอาร์ตที่นั่น ผู้ชนะจะได้พื้นที่สาธารณะขนาดใหญ่ และวัสดุที่จำเป็นทั้งหมด
ห้องน้ำในญี่ปุ่นไฮเทคมาก หากต้องการใช้คุณควรรู้ว่าปุ่มเหล่านั้นมีไว้เพื่ออะไร มีฟังก์ชันหลากหลาย รวมถึงการอุ่นที่นั่ง การฉีดน้ำอุ่นเพื่อทำความสะอาด และแม้แต่เปิดเพลง สิ่งที่ขาดไปก็คือตู้เย็น ว้าว ใครอยากจะออกนอกห้องน้ำกันล่ะ